และแน่นอนนะครับวันนี้บอก9เล่า10ขอเปิดนะครับรายการในช่วงคึกคักแห่งนี้ในการที่เรากำลังจะมีผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครคนใหม่นะครับผู้สมัครท่านแรกที่ให้เกียรติกับรายการของเราวันนี้นะครับพลตำรวจเอกพงศพัศ พงษ์เจริญครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณดำครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
กราบขอบพระคุณมากที่ให้เกียรติกับรายการของเรา
เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มาร่วมรายการเป็นคนแรกผู้สมัครเป็นคนแรกนะครับครับ
นะครับ ครับ ครับจริงๆแล้วท่านเคยมาในรายการเมื่อ2 ปีที่แล้วแต่เรามาในฐานะอีกฐานะหนึ่ง
ครับ ถูกครับ ถูกต้องครับ
ซึ่งตอนนี้ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้วครับครับผมครับ
นะครับ ถามอย่างนี้ว่าคำถามจากเฟซบุ๊กเนี่ยนะฮะถามว่านโยบายหลักของท่าน
ครับ
คิดว่าจะเป็นไปได้จริงเหรอฮะใน4 ปี
ผมคิดว่าทำจริงได้หมดแล้วก็จะทำมากกว่านั้นอีกนะครับเพราะว่าเรามาจากพื้นฐานของการที่เรียนรู้ปัญหาต่างๆจากชุมชนมาเป็นเวลานาน
ครับ
นั้นสิ่งต่างๆที่เราบอกไปที่บอกกล่าวไปเนี่ยเราถึงวางยุทธศาสตร์ในการพัฒนากรุงเทพในร่วมกับรัฐบาลอย่างไร้รอยต่อ
อืม
เพราะเราทราบดีว่าอะไรเราทำได้
อืม
อะไรเราทำไม่ได้อะไรต้องพึ่งพารัฐบาล
ครับ
อะไรที่เป็นอำนาจหน้าที่ของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้บอกกล่าวสิ่งที่เป็น
ครับ
วิธีการอะไรต่างๆที่เราบอกไปเนี่ยว่าเราทำนู่นทำนี่ทำนั่นเนี่ยอยู่บนพื้นฐานของการทำได้ทำได้จริงและทำได้มากกว่านั้นอีกครับ
เขาบอกนโยบายของคุณพงศพัศคำถามจากคนกรุงเทพ
ครับ ครับ
มันจะทำให้ชีวิตของคนกรุงเทพอย่างมดดำชีวิตคนกรุงเทพทั่วๆไปอย่างประชาชนจะดีขึ้นยังไง
ครับเราอาสามาคืนความสุขสร้างรอยยิ้มนะครับเราทุกข์กันมามากแล้วด้วยสีหน้าด้วยแววตาอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นเรื่องของคนจนเรื่องของคนค้าขายเรื่องของปากท้องเรื่องของอาชญากรรมยาเสพติดน้ำเน่าเสียขยุงขยะอะไรต่างๆนี้มันเป็นปัญหาที่อยู่รอบๆตัวเราเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเรามีปัญหาไงพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหานั้นเพราะเรามาจากพื้นฐานของคนยากจนเรามาพื้นฐานของชุมชนเพราะฉะนั้นเรามาร่วมกันแก้เรามาร่วมกันก้าวเรามาร่วมกันทำทุกอย่างเป็นไปได้หมดถ้าเราร่วมมือร่วมใจกัน
ครับ อย่างแรกถ้าสมมตินะฮะสมมตินี่เป็นสารสมมตินะฮะและคำถามเหล่านี้ก็จะถามผู้สมัครทุกท่านด้วยเหมือนกันสมมติคุณพงศพัศ
ครับ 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 ครับ
ได้รับตำแหน่งผู้ว่า
ครับ
กรุงเทพมหานครอย่างแรกที่จะปรับปรุงเลยที่คนกรุงเทพจะได้คือ
ครับคืออย่างนี้ฮะปัญหาแรกที่พี่น้องประชาชนมีความกังวลคือเรื่องของปัญหาการจราจร
ครับ โอ้โห
ทุกคนเนี่ยเสียเวลาบนท้องถนนมากมาย
ฮะฮะ
ตื่นในเช้าปลุกลูกจากที่นอนมานะครับรีบแต่งเนื้อแต่งตัวเพื่อจะเอาไปส่งโรงเรียนตัวเองก็จะได้เข้างานได้ทัน
ฮะ ครับ ครับ
เราจะย่นระยะเวลาการเดินทางลดมากลดน้อยไม่สำคัญอยู่ที่ว่าประสิทธิภาพการใช้รถใช้ถนนนั้นได้เต็มร้อยหรือเปล่าเราจะบริหารจัดการอย่างไรนะครับอย่างวันนี้ผมนั่งรถเมล์
อ๋อ ฮะ
ไปที่อนุสาวรีย์นะครับก็นั่งไกลเหมือนกันนะครับก็รู้ว่าปัญหามันคืออะไรเพราะฉะนั้นรถเมล์ที่เราพูดถึงเนี่ยนอกจากจะให้นั่งฟรีแล้ว
ฮะ ครับ ฮะ
เราจะจัดการบริหารจัดการเดินรถของรถเมล์ใหม่นะครับไม่ให้มาอยู่บนท้องถนนมากจนเกินไป
คือไม่ปล่อยควันพิษเยอะเกินแล้ว
ถูกต้องคืนพื้นผิวถนนให้รถบุคคลโดยทั่วไป นะครับรถเมล์ที่เหลือที่ไม่ต้องใช้มากเนี่ยเอาไปวิ่งจากหน้าหมู่บ้านเชิญชวนพี่น้องประชาชนซึ่งอยู่ในหมู่บ้านที่ต้องขับรถกันมาตั้งแต่เช้าเนี่ยลองใช้บริการรถขนส่งสาธารณะนะครับนั่งฟรีด้วยนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยอาจจะใช้เวลาบ้างแต่ว่าทำได้แล้วก็ทำได้จริงและผมทำทันทีครับ
ครับ ฮะ ถามอย่างนี้ครับบางคนความหวังของคนกรุงเทพอย่างมะนำ
ครับ
ความหวังของคนกรุงเทพทุกๆคนวันนี้เขาบอกว่าไม่เชื่อหรอกจะแก้ปัญหารถติดได้แต่คุณบอกไอ้ปัญหารถติดจะแก้ไม่ได้แต่พื้นผิวถนนเนี่ยเราแก้ได้
ครับ ครับ เราแก้ได้และเพิ่มประสิทธิภาพทั้งอาสาสมัครจราจรและผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจากพรรคเพื่อไทยนั้นที่จะบริหารจัดการกับตำรวจได้กองบัญชาการตำรวจนครบาลตำรวจจราจรที่มีไม่เพียงพอเพิ่มจำนวนเข้าไปถนนทุกเส้นถนนทุกสายต้องมีตำรวจประจำตั้งแต่หัวถนนยันท้ายถนนรถติดตรงไหนรถยนต์รถเสียอะไรต่างๆไม่ต้องล็อกล้อยกไปเก็บไว้ให้เรียบร้อยนะครับ
ครับ โอ้
อย่างไรก็ตามเนี่ยมันเหมือนกับเส้นเลือดถ้ามันมีอะไรอุดตันเนี่ยเลือดมันเดินไม่สะดวกแต่ว่าประสิทธิภาพถนนเนี่ยถ้าใช้ได้เต็มร้อยเนี่ยรถจะวิ่งได้มากขึ้น
ฮะ ครับ
ทางตัดทางแยกทางอะไรต่างๆเนี่ยขุดอุโมงค์ทำทางเชื่อมอะไรต่างๆอาจจะใช้เวลาหรือว่าลงทางด่วนเนี่ยผมพยายามอย่างยิ่งเลยอยากจะให้เลี้ยวซ้ายตลอดแล้วไปยูเทิร์นกลับมาเพราะว่าในการที่จะตัดเข้าสี่แยกเนี่ยมันเสียเวลาเยอะค่อนข้างเยอะ
ฮะฮะ เอาอย่างนี้นะครับนี่คือคำถามจากทางบ้านซึ่งเราต้องถามจริงนโยบายรถคันแรกสร้างปัญหาการจราจรที่เขาพูดกันอยู่นี้นะฮะมหาศาลนโยบายไร้รอยต่อรัฐบาลคุณจะทำให้มัน
ครับ ครับ ครับ
ติดได้อย่างไร
ครับ
ในเดือนในเมื่อมีนาคมนี้รถใหม่จะออกอีกจำนวนมหาศาล
ครับคือรถคันแรกเนี่ยมันเป็นเรื่องของที่พี่น้องประชาชนเนี่ยต้องการ
ครับ
นะครับไม่ใช่ว่าเราไปยัดเยียดเขา
ครับ
เมื่อเราพี่น้องประชาชนต้องการรถคันแรกเนี่ยเพราะว่าเป็นรถคันแรกจริงๆที่จะได้ตัวเองจะได้ขับไปทำงานตัวเองจะได้พาลูกไปโรงเรียนเพราะอะไรเพราะว่านโยบายเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างต่างๆเกี่ยวกับปัญหาการจราจรมันยังไม่มีรองรับเขาอย่างเพียงพอเพราะฉะนั้น
ครับ ฮะ ฮะ
อะไรที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ต้องลงทุนเยอะเราไม่สามารถทำได้เองเนี่ยนโยบายไร้รอยต่อของรัฐบาลก็จะมาช่วยตรงนี้
อ๋อ
จะสร้างโปรเจกต์ใหญ่จะสร้างโครงข่ายเชื่อมอะไรที่เป็นหน้าที่ของกทมที่ทำได้ก่อนอย่างผมบอกเพิ่มประสิทธิภาพถนนเข้าไปให้มันคล่องตัวย่นเวลาการเดินทางคืนความสุขให้ทุกคน
ครับ ฮะ ครับ
รถมากรถน้อยไม่ใช่ประเด็น
ตอนนี้เราทำถนนให้มันพร้อมรองรับ
นะครับ เพราะอย่างไรรถมันก็ต้องมากขึ้นทุกวันอยู่แล้วนะครับรถคันแรกเนี่ยมันเป็นความจำเป็นของพี่น้องประชาชนจริงๆนะครับถึงไม่มีเงินจะต้องผ่อนจะอะไรก็ต้องมีเพราะว่าปัญหาเนี่ยมันไปไม่ไหวจริงๆระบบโครงสร้างของรถมวลชนหรือรถขนส่งสาธารณะเนี่ยมันน้อยจริงๆครับ
อืม ครับ ฮะ อีกคำถามหนึ่งครับถามนั่นว่าความหวังของคนกรุงเทพคือรถไฟฟ้าที่จะมีสายสีต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
คือความหวังของทุกคนเนี่ยนะฮะ
ถูกต้องครับ
จะเห็นไหมครับใน4 ปีข้างหน้านี้ถ้าคุณเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพ
นโยบายไร้รอยต่อเนี่ย ทางรัฐบาลจะต้องดำเนินการเกี่ยวโครงข่ายใหญ่ๆทั้งหมดจะ10
ครับ
สาย 12 สาย 20 สายก็ต้องทำต่อเนื่องด้วยความรวดเร็วในส่วนของกรุงเทพมหานคร BTS ก็ต้องขยายต่อให้เกิดความเชื่อมโยงกันให้ได้รถเมล์เรือต่างๆนะครับหรืออะไรต่างๆเรือข้ามต้องเอามาเชื่อมต่อกันหมดรวมถึงทางจักรยาน
ครับ
รวมถึงกลุ่มพี่น้องประชาชนอะไรต่างๆการเดินทางทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เราต้องการความสะดวกเราต้องการความรวดเร็วเราต้องการลดรายจ่ายอะไรต่างนี้ลดทำให้ครบโครงข่ายให้ครบวงจรร่วมมือกันระหว่างกรุงเทพมหานครกับรัฐบาลทำงานกันเป็นหนึ่งเดียว
ครับ
ไม่มีรอยต่อไม่มีอะไรทั้งนั้นทุกคนมุ่งหวังอย่างเดียวคือผลประโยชน์ที่พี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครจะได้รับคือความสุขและก็สร้างรอยยิ้มให้ได้ครับ
ฮะ นั่นแหละครับ คำถามยังตามเดี๋ยวขอเบรกสักครู่นะฮะคุณภาพชีวิตที่บอกจะดีขึ้นจะดีขึ้น
ครับ
มันจะดีขึ้นยังไงเดี๋ยวกลับมาสักครู่กับบอก9เล่า10ฮะ
ครับ
กลับมากับบอก9เล่า10นะครับกับคำถามที่ว่าที่บอกคุณภาพชีวิตของคนกรุงเทพจะดีขึ้นทุกวันนี้ก็บอกคนกรุงเทพเครียด
เครียดครับ
จะดีขึ้นยังไงฮะ
ครับคืองี้ฮะถ้าการเดินทางนะครับสามารถที่จะย่นระยะเวลาการเดินทางได้นะครับมลพิษในอากาศน้อยลงสายไฟลงดินมีต้นไม้สีเขียวนะครับแม่น้ำลำคลองใสสะอาดขยะเก็บทั้งวันไม่มีอะไรมากีดขวางทำให้เน่าเหม็นอะไรต่างๆนี้เป็นคุณภาพชีวิตในระดับพื้นฐานซึ่งผมเรียนว่าสามารถทำได้และทำได้จริงอะไรที่เป็นอำนาจหน้าที่ของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ทำทันที
ครับ ครับ
ทำให้สำเร็จโดยเร็วอะไรที่ต้องการงบประมาณเพิ่มเติมต้องไปขอความร่วมมือกับรัฐบาลเราก็ดำเนินการในการที่จะให้รัฐบาลลงมาร่วมแล้วก็อะไรต่างๆที่ทุกกระทรวงทบวงกรมมีหน้าที่มีโครงการจะต้องพัฒนากรุงเทพมหานครนั้น
ครับ
ก็ลงมาดำเนินการเราก็พร้อมที่จะเป็นผู้อำนวยความสะดวกในฐานะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับ
เราขอถามเอาเสาไฟฟ้าอย่างที่บอกอู้ทุกวันนี้เสาไฟฟ้านี่
สายไฟ
สายไฟนี่อันตราย
ถูกต้อง
มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเยอะ
ครับครับ
ทุกคนบอกว่าจะเอาเสาไฟฟ้าลงใต้ดินหมด
ฮะ
เขาบอกโอ้ยวาดฝันแล้ว
ครับคือไม่ฝันครับ
เป็นไปไม่ได้
การสายไฟฟ้าจะลงดินเนี่ยเป็นหน้าที่ของการไฟฟ้านครหลวงนะครับเป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะครับในการที่จะต้องดำเนินการก็บอกมาว่าจะเอาสายไฟลงดินเนี่ยเราก็บอกในฐานะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครบอกว่าสายตรงไหนสีลมสุขุมวิทตรงไหนเราต้องการความสวยงามเราต้องการเราก็บอกการไฟฟ้านครหลวงไปการไฟฟ้านครหลวงก็จะมีงบประมาณในการดำเนินการเราก็จะเป็นคนให้ความสะดวกในการที่จะอนุญาตให้เขาลอกท่อหลายร้อยท่ออะไรต่างๆแล้วก็ดำเนินการสิ่งต่างๆทั้งปวงเหล่านี้เนี่ยเราถึงใช้คำนโยบายว่าไร้รอยต่อเพราะเป็นความต่อเนื่องเราไม่อยากให้กรุงเทพมหานครนั้นเป็นแค่จังหวัดหนึ่งใน77จังหวัดของประเทศไทย
ครับ ครับ ครับ
แต่เราอยากให้กรุงเทพมหานครเนี่ยคล้ายๆกับเป็นประเทศไทยขนาดย่อเพราะเราจะเป็นหัวขบวนในการขับเคลื่อนที่จะเอากรุงเทพมหานครนั้นเป็นมหานครสู่การประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเพราะฉะนั้นเราโดยลำพังของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยเราทำอะไรได้น้อยงบประมาณเรามีแค่
อาเซียน ครับ
52,000 ล้าน
ครับ
รัฐบาลสนับสนุนมาอีก 12,000 มันไม่เพียงพอต่อการพัฒนากรุงเทพที่จะนำไปสู่หัวขบวนในการขับเคลื่อนเพราะฉะนั้นรัฐบาลเนี่ยต้องเข้ามาช่วยเข้ามาดูแลเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่กรุงเทพมหานครทำไม่ได้หรือทำได้น้อยเราจะขอความร่วมมือขอประสานงานกับรัฐบาลทันทีและผมคิดว่าการไร้รอยต่อเนี่ยมันไร้ความขัดแย้ง
ฮะ ฮะ
เราจะจับมือเป็นหนึ่งเดียวแล้วก็ก้าวไปด้วยกันแล้วก็ทำทันทีแล้วก็ให้บรรลุความสำเร็จเพื่อที่จะคนกรุงเทพจะได้มีความสุขและก็จะมีรอยยิ้มทั่วกันครับ
ครับ เอาละครับอย่างอีกครั้งหนึ่งเขาบอกว่าเวลาตอนหาเสียงเนี่ยโอ้โหนโยบายเยอะไปหมดกรุงเทพจะต้องสีเขียวกี่ยุคกี่ยุคน้ำก็ยังเน่าอยู่
ครับ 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 ครับ
นะฮะพื้นที่สีเขียวก็ยังน้อยอยู่ จะทำยังไง
คืองี้ฮะปัญหาต่างๆเนี่ยเป็นปัญหาที่หมักหมมมาเนิ่นนานมากแล้วนะครับผมถึงบอกว่าอำนาจหน้าที่ของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครถ้าทำได้เนี่ยสิ่งเหล่านี้หมดไปแล้วไม่มีปัญหาเกิดขึ้นแล้วแต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันทำไม่ได้โดยลำพัง
ครับ คือมัน
แต่ว่าถ้าเราร่วมกับรัฐบาลอย่างไรเราต่อสิ่งต่างๆที่คุณมดดำกังวลที่พี่น้องประชาชนกังวลนั้นเราทำได้หมดแล้วทำได้ทันทีแล้วทำโดยไม่มีตัวย่อ
ครับ ฮะ
นั่นก็หมายถึงว่ากระบวนการในการดำเนินการต่างๆนั้นจะก้าวไปพร้อมๆกันระหว่างผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีต่างๆกระทรวง
ครับ ครับ
เราจะมานั่งรวมหัวแล้วก็อยู่บนโต๊ะกลมแล้วดูที่
ร่วมทำงานด้วยกัน
อะไรที่เป็นปัญหาของกรุงเทพมหานครอะไรที่เป็นปัญหาหมักหมมมานานอะไรที่เป็นปัญหาปัจจุบันอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตเรามาดูแลมาแก้ไขร่วมกันแล้วก็ก้าวไปด้วยกันครับ
ครับ เอาอย่างนี้นะครับเวลาเราเหลืออีก1
ครับ
นาทีนี้นะฮะ บางคนบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลในรายการวันนี้
ครับ
สร้างความฝันให้กับคนกรุงเทพบางคนบอกว่าสร้างความเพ้อ
ครับ ครับ
ให้กับคนกรุงเทพถ้าเลือกคุณขึ้นมาอะไรที่ ความฝันมันอาจจะกลายเป็นจริงขึ้นมา
ครับไม่มีฝันไม่มีเพ้อครับทุกเรื่องเป็นเรื่องที่ทำได้จริง
ครับ ฮะ
และเป็นทุกเรื่องทุกรายการทุกปัญหาเนี่ยได้มีการประมวล ดำเนินการจะอย่างละเอียดถี่ถ้วนมีกระบวนการในการดำเนินการมีระยะเวลาที่ชัดเจนมีงบประมาณรองรับต่างๆเพราะฉะนั้นก็จะต้องบอกว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้แม้จะเป็นความฝันแต่ก็ฝันที่เป็นจริงไม่ใช่ฝันกลางวันแน่นอนสำคัญที่สุดก็คือว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นในทางที่ดีกว่าและสิ่งที่กำลังจะต้องเกิดขึ้นที่จะเป็นความสุขร่วมกันมีรอยยิ้มร่วมกันทุกคนทุกครอบครัวอะไรต่างๆกว่า
ครับ ฮะ ครับ ครับ
5,670,000 กว่าคนในคนกรุงเทพมหานครอีกพี่น้องประชาชนอีกมากกว่า5 ล้านที่มาอาศัยอยู่มาทำงานอะไรต่างๆเราจะมีความสุขเราจะสร้างยิ้มด้วยกันแต่ที่สำคัญคือทุกฝ่ายทุกส่วนเนี่ยจะต้องก้าวไปด้วยกันก้าวไปพร้อมกันแล้วก็จับมือกันให้มั่นครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมฮะทุกคำถามที่วันนี้เราถามไปเราจะขอใช้คำถามนี้ถามผู้สมัครที่เหลืออีก15ท่านนะครับขออนุญาตกันเลยนะครับว่า
ครับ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 
ทั้งหมดคำถามทุกคำถามเนี่ยนะฮะจะเหมือนกันหมด
ครับ
ว่าแต่ละท่านจะตอบยังไงนะครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้ก็แน่นอนว่าท่านก็ได้บอกไปแล้วว่าจะแก้ปัญหา
ครับ
ทางออกก็จะมีอยู่ สร้างความมั่นใจสักครั้งว่านโยบายที่หาเสียงไว้
ครับ
4 ปีมันจะเป็นจริงได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
ครับคือผู้ว่าพงศพัศ พงษ์เจริญที่อาสา
ครับ
พี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครที่จะมาคืนความสุขมาสร้างรอยยิ้มนั้นผมขออนุญาตกลับเรียนว่าเป็นสิ่งที่เราวาดฝันกันมานานนะครับเรารู้ว่าความสุขความทุกข์ของพี่น้องประชาชนนั้นอยู่ตรงไหนว่าอย่างไรและจะละลายความทุกข์คืนความสุขได้อย่างไรเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เราทำได้จริงแล้วก็จะทำทันทีแล้วก็ทำเพื่อพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครทุกท่านครับ
ครับ ครับและนี่ครับเป็นอีกหนึ่งผู้สมัครนะครับซึ่งจะเรียกได้ว่าเป็นอาสาที่จะมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งก็ต้องลุ้นกันอีก41วัน
ครับ ครับ
ว่าใครจะได้นั่งตำแหน่งนี้นะครับวันนี้กราบขอบพระคุณครับพลตำรวจเอกพงศพัศ
ครับ
พงษ์เจริญครับครับ
ครับขอบพระคุณครับขอบคุณอย่างสูงครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือหนึ่งท่านครับและหลังจากนี้อีก15วันหลังจากนี้ในการออกอากาศนะฮะเราจะมีผู้สมัครที่เข้าชิงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับสลับผลัดเปลี่ยนกันมาตรงนี้นะครับกับคำถามที่เราเตรียมกันไว้อย่างนี้ครับพรุ่งนี้กลับมาพบกันที่นี่เวลาเดิมนะครับทางโมเดิร์นไนน์ทีวีวันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีครับ